สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับมาเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญ2บาทสีทองเหลืองกันนะครับแล้วก็ทางเราเนี่ยยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของเหรียญที่มีราคาแพง นะครับวันนี้มีด้วยกันอยู่2เหรียญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเหรียญ2บาทสีทองเหลืองนะฮะของในหลวงรัชกาลที่10และก็เหรียญ2บาทเนื้อทองเหลืองนะครับของรัชกาลที่9นะครับคลิปนี้ฟังให้จบใครมีขายได้แน่นอนนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับมาดูในส่วนของเหรียญนะครับที่ผมจะไล่เรียงนะครับให้ทุกคนสังเกตกันนะครับก่อนที่ท่านจะเอาไปใช้เนี่ยนะครับก็ลองสังเกตตามที่ Siam Channel แนะนำสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อไปเจอนี่นะครับก็สามารถมาแลกเปลี่ยนเงินสดกับ Siam Channel ได้เรายืนยันว่าเราซื้อจริง 100% ขอให้คุณมีจริงนะครับในเรื่องของเหรียญ2บาทสีทองเหลืองเนี่ยนะครับของในหลวงรัชกาลที่10นี่นะครับ เหรียญ2บาทสีทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่10นี้นะครับก็เริ่มมีการผลิตกันนะครับคือตั้งแต่ปี61นะครับ62 63เป็นต้นมานะครับในปัจจุบันครับแต่ทุกท่านเคยรู้หรือว่าสังเกตดูไหมครับเหรียญ2บาทเนื้อทองเหลืองเนี่ยอาจจะไม่ใช่2บาทครับทุกคนครับนะครับอาจจะไม่ใช่แค่เหรียญ2บาทเนื้อทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่10เท่านั้น นะครับเมื่อมีการนะครับค้นพบนะฮะค้นพบเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่10นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพหน้าจอครับนี่ครับเป็นเนื้อทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่10ครับแต่ทุกคนสังเกตดูสิครับเหรียญนี้ที่เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยได้ส่งมาประเมินราคากับ Siam Channel นั้นเป็นรูปแบบไหนครับนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับไม่ลองสังเกตดีๆเนี่ยก็จะมองว่ามันก็แค่เหรียญ2บาทธรรมดานะครับจะมีอะไรพิเศษครับแต่ถ้าทุกคนลองมองต่ำลงมาของเหรียญนี้ครับมาดูที่ราคาครับเป็นเนื้อทองเหลืองครับแต่ราคาไม่ได้เขียนว่า2บาทนะครับทุกคนที่เพื่อนๆส่งมาเป็นเขียนว่า1บาทครับ1บาทเนื้อทองเหลืองนะฮะของในหลวงรัชกาลที่10นั้นมีมูลค่าสูงถึงเหรียญละ 2,000 บาทนะฮะจากการประเมินจาก Siam Channel นะครับถ้าเกิดว่าใครเจอนะครับเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองเหมือนกับเหรียญ2บาทนะครับแต่เป็นเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่10ครับเรายินดีรับซื้อเลยนะครับนี่คือช่องทางติดต่อขึ้นภาพหน้าจอให้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาต่อที่ข้อมูลของเหรียญที่2ครับทุกคนครับ เหรียญที่2เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าเนื้อทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย นะครับมีมากมายครับทุกคนครับนะครับหากคุณพลิกเหรียญกลับมานะครับบางคนเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่สังเกตนะครับว่าเนื้อทองเหลืองเนี่ยนะครับที่เขาเล่นหากันแรงๆและก็สูงๆเนี่ยเป็นปีอะไรทุกคนครับเหรียญเนื้อทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่9นี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นปี 2551 ตอนนี้มีราคารับซื้อแล้วนะครับแต่คุณต้องมีเยอะหน่อยนะครับต้องมีไม่ต่ำกว่า100เหรียญขึ้นไปถ้าเป็นปี 2551 นะครับผมยินดีรับซื้อเลยนะครับถ้า100เหรียญขึ้นไปนะครับประเมินราคาเกินหน้าเหรียญอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านงานใช้นี่ซื้อแพงเลยนะครับร้อยละ400เลยนะครับคูณ2เท่าไปเลยถ้าเกิดว่าไม่ผ่านงานใช้แต่ถ้าอยู่ในถุงนะครับปี 51 ที่ยังไม่ได้แกะออกจากถุงกระสอบนั้นราคาจะพุ่งไปถึง500บาทเลยทีเดียวต่อ100เหรียญนะครับเฉลี่ยแล้วถูกนะครับตกที่นะครับเหรียญละ5บาทเลยทีเดียวนะครับในส่วนของปี 2551 นะครับข้อมูลการผลิตประมาณ10กว่าล้านครับแต่ทุกวันนี้เริ่มหายากเรื่อยๆนะครับในส่วนของเนื้อทองเหลืองนะฮะที่เป็นปี 2551 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่ากันว่านะครับมีการนะฮะเก็บกลับไปที่นะฮะกรมธนารักษ์หรือว่ากองกระสาบเนี่ยมีการล้อมทำลายไปเรียบร้อยนะครับจึงทำให้ปี 51 นั้นหายากครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่มีนะครับเหรียญนะฮะที่เป็นทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่ในมือนะครับให้คุณลองสังเกตดูครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอปีนี้ครับ นี่ครับที่ผมขึ้นภาพหน้าจอให้อยู่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอปีนี้ครับปี 2550 ซึ่งเป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะพระเศียรเล็กของในหลวงรัชกาลที่9นี่ครับมีมูลค่าสูงถึง 30,000 บาทครับต่อเหรียญครับทุกคน นะครับถ้าเกิดว่าใครเจอนะครับปี 2550 นะครับเนื้อทองเหลืองของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับยินดีประเมินราคาให้สูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาทต่อเหรียญครับทุกคนครับนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอเหรียญที่เราพูดคุยกันในคลิปนี้ก็สามารถส่งภาพมาประเมินราคาได้ที่นี่ครับนี่เป็นช่องทางติดต่อ Siam Channel ครับขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ add ไลน์ ID อย่าลืมใส่ at ด้านหน้านะครับเดี๋ยวติดต่อไม่ได้หรือว่ายิง QR code มาได้เลยนะครับยินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีเหรียญครุฑ1บาท5บาทนะครับเหรียญตราแผ่นดินมีจำนวนมากๆทางเราก็ยินดีรับซื้อด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับใครชื่นชอบคลิปนี้เพื่อเป็นการขอบคุณทีมงานและก็ Siam Channel เองนะครับก็สามารถกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนะครับยังไม่มีช่องที่จะหาข้อมูลดีๆหรือรับซื้อจริงนะครับก็กดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Siam Channel ไว้ได้นะครับเพราะเราซื้อจริงและข้อมูลของเราเป็นข้อมูลตลาดนักสะสมนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ